สวัสดีครับพี่น้อง อัปเดตอากาศกันในเช้าวันที่ 1 สิงหาคมนะครับซึ่งเป็นวันแรกของเดือนใหม่นะครับในวันนี้ ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นวิเคราะห์สภาพอากาศกันนะครับพอดีนะครับพี่น้องผมเหลือบไปเห็นคอมเมนต์ของพี่น้อง FC ท่านหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ฮะ ซึ่งผมอ่านแล้วรู้สึกอยากจะนำมาแบ่งปันนะครับและให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ กับคำว่าสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจเนี่ยครับพี่น้องผมเชื่อว่าคำพูดนี้เป็นความรู้สึกที่ พวกเราหลายๆคนนะครับคงเข้าใจกันดีและสัมผัสได้จริงๆนะครับ การที่ต้องแบกรับภาระและต่อสู้กับความเหนื่อยล้านะครับในทุกๆวันนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับ แต่การที่ท่านยังคงมีกำลังใจนะครับที่จะต่อสู้นั้นเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมและเป็นแรงบันดาลใจอย่างมากเลยนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับพี่น้องการที่ท่านเลือกที่จะเริ่มต้นวันใหม่นะครับด้วยการรับฟังเสียงของผมก่อนออกเดินทางไปทำงานนั้นผมขอกราบขอบพระคุณจากหัวใจจริงๆครับ มันก็คือเป็นเกียรติอย่างมากนะครับสำหรับผมนะครับผมจึงขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเล็กๆนะครับให้กับพี่น้องทุกท่านที่กำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายนะฮะในชีวิต นี้นะครับขอให้ความตั้งใจจริงและกำลังใจที่เรามีให้กันและกันนี้นะครับพี่น้องเป็นพลังขับเคลื่อน ให้ทุกท่านสามารถก้าวผ่านทุกอุปสรรคไปได้นะครับ และขอให้ได้พบกับเจอกับสิ่งดีๆนะครับพี่น้องในทุกๆวันของเดือนใหม่นี้นะครับ และในฐานะที่ผมเป็นคาทอลิกผมก็ขอให้สันติสุขของพระเจ้านะครับสถิตอยู่กับทุกท่านเสมอครับ โดยในวันนี้นะครับพี่น้องก็เป็นวันแรกของเดือนสิงหาคมเรามาเริ่มต้นกันที่การมองภาพใหญ่นะฮะในรอบ7วันข้างหน้ากันเลยตามสเต็ปที่เราทำกันมาตั้งแต่ นานมาแล้วนั่นแหละครับ ก็ตั้งแต่วันนี้นะครับดูอากาศตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง วันที่7สิงหาคมฮะมาดูกันว่าสัปดาห์แรกของเดือนลมฟ้าอากาศจะนำพาอะไรมาให้เราบ้างนะครับ เราก็มาเริ่มกันที่ทิศทางของกระแสลมในรอบสัปดาห์นี้กันก่อนนั่นก็คือลมระดับล่างนะครับลมมรสุม850เฮกโตปาสคาล สัปดาห์นี้น่าจะเป็นเปรียบเสมือนว่าเป็นสัปดาห์แห่งการปรับจูนทิศทางนะครับของลมมรสุมนะครับ ช่วงวันที่1ถึงวันที่4สิงหาคมนะครับพี่น้องจะเห็นว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะยังคงพัดผ่าน พื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงนะครับยังมีแรงเยอะอยู่เลยนะครับแต่ด้วยแนวการพัดส่วนใหญ่ก็จะเป็นทิศตะวันตกตรงๆนะครับพี่น้อง สาเหตุก็เพราะว่ากระแสลมนั้นเขาก็อยู่ในช่วงถูกดึงนะครับให้พัดเข้าหาพายุที่อยู่ในแถบทะเลแปซิฟิกด้านตะวันออกที่เขามีกำลังแรงที่อยู่ไกลๆออกไปนั่นเองครับ ถัดไปนะครับก็คือช่วงวันที่ 5 ถึงวันที่ 7 สิงหาคมหลังจากที่อิทธิพลของพายุไกลๆนั้นลดลงนะครับแนวการพัดของลมมรสุมก็จะเริ่ม กลับนะครับกลับมาวิ่งเข้าหาเป้าหมายเดิมนะครับพี่น้องก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำในตำนานนะครับ บริเวณอ่าวตังเกียเหมือนเช่นเคยนะครับซึ่งจะส่งผลให้ทิศทางลม นั้นก็เริ่มปรับมุมนะครับพี่น้องปรับมุมและก็พัดยกตัวขึ้นเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้อย่างแท้จริง และในวันที่6ถึง7สิงหาคมลมก็จะยิ่งยกตัวสูงขึ้นไปอีกเห็นไหมครับพี่น้องจนมีลักษณะคล้ายๆกับลมใต้เลยทีเดียว ซึ่งการที่ streamline ของลมมรสุมเปลี่ยนจากการพัดตรงๆมาเป็นพัดยกตัวขึ้นนี้จะทำให้ประสิทธิภาพในการสร้างฝนดีกว่าเดิมนะครับดีกว่าเดิมอย่างมากนะครับอย่างมากเพราะมันสามารถตักช้อนความชื้นขึ้นไปในแนวดิ่งและกระจายตัวได้ดีกว่า แต่ทั้งนี้ในช่วงวันที่6ถึง7สิงหาคมนั้นกำลังของลมมรสุมก็จะไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่ก็คืออ่อนลงนะครับ เหลือเพียงกำลังอ่อนถึงปานกลางจึงอาจจะยังไม่สามารถสร้างฝนได้มากมายนะครับพี่น้องมากมายนะครับ สำหรับพื้นที่ภาคใต้นะครับลมมรสุมก็จะพัดด้วยกำลังปานกลางขึ้นไปเกือบตลอดช่วงนะครับก่อนจะอ่อนกำลังลงในวันที่6ถึง7สิงหาคมเช่นกันครับ ถัดไปเราก็ไปดูการเคลื่อนไหวของลมระดับบนนะครับหรือที่ผมเรียกบ่อยๆว่าเป็นผู้กำกับทิศทางนะครับทิศทางของฝนบนฟากฟ้า หรือลม500เฮกโตปาสคาลนะครับ ช่วงวันที่1ถึง4สิงหาคมนะครับพี่น้องกระแสลมระดับบนจะยังคงพัดด้วยกำลังที่อ่อนและมีทิศทางที่ค่อนข้างหลากหลายฮะ โดยทางตอนบนของไทยก็จะเป็นลมตะวันตกและตะวันตกเฉียงเหนือนะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดแนวสอบของลมสร้างฝนขึ้น หรืออาจจะกดทับฝนให้หายได้ บ้างนะครับในบางพื้นที่นะครับ ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกลมบนจะอ่อนมากจนไม่มีผลโดยตรงครับ ช่วงวันที่5ถึงวันที่7นะครับภาพถัดไปนะครับก็ในช่วงปลายสัปดาห์พื้นที่ทางตอนบนของไทยเราเนี่ยครับก็จะเริ่มมีลมบนที่พัดมาจากทิศตะวันออกนะครับเหนี่ยวนำเอาความชื้นเข้ามาในพื้นที่บ้างแล้วล่ะครับ สำหรับพื้นที่ภาคใต้ตลอดทั้งสัปดาห์นี้พี่น้องจะเห็นลมระดับบนที่พัดเข้ามาปกคลุมจะเป็นลมที่มาจากทางทิศตะวันออกเป็นหลักนะครับซึ่งจะทำให้ประสิทธิภาพในการยกตัวของอากาศนะฮะ ในพื้นที่ภาคใต้เริ่มดีขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งช่วงเลยครับ โดยเราไปดูผลการคาดการณ์ปริมาณฝนที่จะตกใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับพี่น้องตั้งแต่ 7 โมงเช้านะครับของวันที่ 1 นี้นะครับวัน 1 สิงหาคมไปจนถึง 7 โมงเช้าของวันที่ 2 สิงหาคมพร้อมกับ วิเคราะห์แนวการพัดของกระแสลมคู่ขนานไปพร้อมๆกันเลยนะครับพี่น้องหลังจากที่เรามองภาพใหญ่กันไปแล้ว พี่น้องมองแนวลมเป็นหลักเลยนะครับสีแดงคือลมมรสุมสีเหลืองคือลมระดับบนนะฮะ วันนี้นะฮะทุกท่านจะเห็นแม้ลมมรสุมจะยังคงพัดด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงแต่ด้วยแนวการพัดที่ไม่ค่อยเอื้อต่อการยกตัวสักเท่าไหร่นะครับพี่น้องประกอบกับเส้นทางของกระแสลมบนที่พัดเข้ามาปกคลุมนั้นวันนี้มีลักษณะเป็นลมที่อาจจะเหนี่ยวนำเอาอากาศที่แห้งและก็จมตัวเข้ามาตามลูกศรสีเหลืองที่พี่น้องเห็น จึงทำให้พื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยตั้งแต่ภาคเหนืออีสานกลางและภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองที่ลดลงโดยทั่วไปครับ แต่สำหรับพื้นที่ภาคใต้ในวันนี้นะครับสถานการณ์ก็จะดีขึ้นนะครับพี่น้องแม้ลมมรสุมจะพัดด้วยกำลังปานกลางแต่ด้วยความที่ลมบนนะครับลมระดับบนเริ่มพัดเป็นทิศตะวันออกเข้ามาช่วยสนับสนุนความชื้น ประกอบกับลิ่มความกดอากาศสูงที่เคยกดทับอยู่ได้อ่อนกำลังลงนะฮะก็จะทำให้มีฝนเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับพี่น้องในระดับเล็กน้อยถึงปานกลางได้ครับ และจากผลการคาดการณ์ปริมาณฝนในรอบ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ พื้นที่ภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงรายพะเยาและน่านนะครับ ภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดบึงกาฬนะครับสกลนครนครพนมและอุบลราชธานี สำหรับภาคกลางนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและสระบุรี ภาคตะวันออกนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนอง10%ถึง 20%ของพื้นที่นะครับก็ตกได้บริเวณจังหวัดนครนายก จันทบุรีและจังหวัดตราดนะครับ ไปดูพื้นที่ภาคใต้นะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนอง10%ถึง 30%ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดชุมพรระนองพังงาภูเก็ต กระบี่สุราษฎร์ธานีพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาส สำหรับประเทศเพื่อนบ้านนะครับอย่างสป.ลาวก็จะมีฝนประมาณ40%ถึง 60%ของพื้นที่นะครับก็ตกได้บริเวณแขวงบ่อแก้วหลวงน้ำทาพงสาลีอุดมไซนะครับหลวงพระบางหัวพันเชียงขวางเวียงจันทร์ไซสมบูรณ์บริคำไซคำม่วนสวรรณเขตสารวันเซกองจำปาสักและอัตตปือ และภาพถัดไปนี้ก็คืออะไรครับพี่น้องแนวโน้มนะครับสรุปแนวโน้มฝนรายภาคในช่วงวันที่ 2-7 สิงหาคม มองภาพรวมแล้วเป็นยังไงครับพี่น้อง ฝนส่วนใหญ่ก็อย่างที่เราวิเคราะห์แนวลมกันมาข้างต้นนะครับที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ก็จะมาจากแนวลมมรสุมที่เริ่มคืนฟอร์มนะครับพี่น้องและพัดยก ตัวขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์นะครับ โดยจะมีลมระดับบนที่เริ่มพัดตามฤดูกาลนะฮะจากด้านตะวันออกเข้ามาช่วยสนับสนุนครับ แต่ด้วยกำลังของลมมรสุมที่อ่อนลงนะครับจึงอาจจะยังเป็นฝนในระดับเล็กน้อยขึ้นไปเท่านั้นนะครับพี่น้องและผมขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมเป็นข้อสังเกตด้วยนะครับว่า โดยที่หากกระแสลมบนนะครับพี่น้องกระแสลมระดับบนยังคงพัดมาจากทิศตะวันออกในบริบทที่ควรจะเป็นเช่นนี้นะฮะต่อไปเรื่อยๆในสัปดาห์ที่3ของเดือนนี้ก็อาจจะมีความเป็นไปได้นะครับ สัปดาห์ที่3ไปแล้วก็อาจจะมีความเป็นได้ที่จะมีพายุหรือหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาแจกน้ำให้เราบ้างนะครับพี่น้อง ต้องลมบนพัดเป็นทิศตะวันออกนะครับ พื้นที่ภาคเหนือนะครับฝนก็จะยังคงอยู่ในระดับ 10-20% ของพื้นที่ในช่วงวันที่ 1-4 สิงหาคมแต่หลังจากวันที่ 5 เป็นต้นไปนะครับพี่น้องฝนก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 20-30% ของพื้นที่ขึ้นไปครับ ภาคอีสานนะครับฝนจะยังคงอยู่ในระดับร้อยละ 10นะครับแล้วก็เน้นตกเฉพาะตอนบนเป็นหลักตลอดช่วงนะครับก่อนที่ในวันที่ 7 สิงหาคมฝนก็จะเริ่มกระจายตัวลงมาถึงพื้นที่อีสานตอนล่างบ้างนะครับ ภาคกลางนะครับและภาคตะวันออกนะครับฝนจะอยู่ในระดับร้อยละ 10นะครับไปจนถึงวันที่ 5 สิงหาคมจากนั้นในช่วงท้ายสัปดาห์ก็คือวันที่ 6 ถึง 7 สิงหาคมเนี่ยครับลมตะวันออกนะครับลมบนนะครับก็จะเข้ามาช่วยสนับสนุนทำให้ฝนอาจจะเพิ่มขึ้นในระดับร้อยละ 30 ของพื้นที่ได้ครับ โดยที่พี่น้องจะเห็นว่าวันใดที่มีกระแสลมบนนะฮะ ที่เป็นทิศตะวันออกพัดเข้ามาเสริมมากๆก็จะเกิดฝนหนาเม็ดหน่อยนะฮะในพื้นที่นะฮะแต่สำหรับพื้นที่รับลมมรสุมอย่างจังหวัดตราดนั้นก็จะมีฝนได้ตลอดช่วงนะครับ ภาคใต้นะครับก็เป็นพื้นที่ที่สถานการณ์ดีที่สุดนะครับในสัปดาห์นี้ด้วยการสนับสนุนความชื้นจากลมบน ที่เป็นทิศตะวันออกก็จะทำให้มีฝนในระดับเล็กน้อยถึงปานกลางได้ตลอดทั้งสัปดาห์แรกของเดือนสิงหาคมนี้เลยครับ เราก็ไปปิดท้ายกันนะครับพี่น้องด้วยสถานการณ์คลื่นลมในทะเลในรอบสัปดาห์นี้ครับ อ่าวไทยนะครับทั้งตอนบนและตอนล่างคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรตลอดช่วง ทะเลอันดามันนะครับตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตรตลอดช่วงสำหรับตอนล่างคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรตลอดช่วงเช่นกันสวัสดีครับ